อ่านี่ครับอยู่กับผมครับ วันนี้เราจะมาเอาไม้สามคืนจากสภา วันนี้มาปลดหนี้สภาสามล้านนะครับ ที่ลำลืนนะครับแบบจะแม่งโดนหาอะไรไม่รู้ในสภาตัวจริงวะ
ไอ้หนุ่มวันนี้มีอะไรดำน้ำมาขายเปล่า
ฮะ
โหล
ครับ
วันนี้มีอะไรดำน้ำมาขายพี่เปล่า
ไม่มีครับจะมาปลดหนี้สภาแล้วครับ
เฮ้ยเอาดี
สภา
เองเป็นไทยอะเหรอ
ไม่รู้ครับสภาเอา พี่สภาครับ สภา เฮียมึงอยู่กันไหมเนี่ย
ว่าไง
ผมผมจะมาปลดหนี้เอาไม้สาม
ปลดหนี้เท่าไหร่
สามล้านครับ
ไอ้ดอยเคลียร์ปลดหนี้ดิ
ฮะ
ไอ้ดอยมาเคลียร์ปลดหนี้ดอย ไปข้างใน
เฮียอยู่ใกล้กู
ชื่ออะไร
ฮะ ปอนครับ
ปอนใช่
ครับ แล้วผมไปเอาเงินออกมาก่อนนะผมกลัวโอนผิด
เออเนี่ยตู้อยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอเคครับ เอาตู้หาย
กดเลย
สภาพอทีนี้ผมได้ไม้สามคืนถ้าผมออกจากครอบครัวแล้วก็เวลาไปเรือนแบบนี้มันจะได้ไม่เสียเยอะใช่ไหมครับ
ก็เสียก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะก็อ่านกดเอา
โอเคครับ
ไปกดเงินมา
โอเคครับแบบนะ มือไม้สั่นไปหมดแล้ว มันมอบให้ไม่ได้อ่ะ อะไรวะเนี่ย มันขึ้นสีแดงตรงสภา เอาสูญเสียงอ๋อเกียร์ตายแล้วโอ้โห
ปิดไว้อยู่
ไม้สามกูยัดเข้ สาธุไอ้สัส